สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะ วันนี้พาทุกคนมาที่ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ อ่า อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ
ว้าว
ว้าว
ไปเดี๋ยวไปดูห้องก่อนนะครับ
ไหนน้อง ไหนครับ <laughs> น้องพี่กับน้องเดินสำรวจโอ้น้องกลัวจะหลงทาง
น้องกลัวจะหลงทาง
<laughs>
เฮ้ยพี่เจอของอะไรยอดเลย
อ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูแต่ละห้องกันเลย มีอะไรบ้างนะคะ
หิน
ใช่ลูก
แต่หินเลย
ทำมาจากหินทั้งหมดเลยนะ
มีแต่หินเลย หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
หิน เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
อ่าเดินสำรวจได้เลยครับ เด็ก
เฮ้ยเห็นสัญลักษณ์เฮ้ยแล้วเขาบอกว่า
อืม อ่านสิลูก
ๆ มีข้อความให้อ่านไหม
อะไรอ่ะ มีบอกว่าอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ่านนะครับ ให้พี่อ่าน
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
โอ้จริงด้วย มีข้อความให้อ่านจริงๆด้วย
ไปอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อ่ะ ไป
มันจะคำใบ้สักอย่างหนึ่งเลย อะไรน้อง
<laughs> เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ
กล้วยทอด พระเจ้าดากล้วยทอด
อือ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กล้วยทอด
<laughs>
ตื่นเต้นนะครับไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยนะคะเป็นครั้ง
ตื่นเต้นนะครับ
น้ำนั่งตรงนี้ได้ไหม
แรกนะคะ อ่า ที่เด็กๆได้มาเที่ยววัดสระกำแพงใหญ่นะคะ
ถ้า ให้น้องกันหน้าตาย
นี่คือปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่นะคะ
ทุกคนนะตาย เราเข้ามาเฮ้ย
<laughs> ระวังด้วยนะครับ
ล้มทุกวัน
อืม
มันใหญ่มากเลยครับทุกคน
ไหน
เฮ้ย
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห สองหน้าต่างไปดูนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนคะ ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ อืม
แม่ครับ
ครับลูก
แม่ครับมานี่หน่อย
อืม
ก็ดูห้องนี้สิ
ไหนดูห้องไหน
เหมือนเขาจะซุ่ม
ฮะ
ซุ่มอะไรสักอย่าง
เหมือนเขาจะซุ่มแบบ
อืม
หรือว่าเขาเอาหินมาตั้งตั้งตั้งแล้วเขาก็ซุ่ม
อืม
เหมือนที่แอบหลบทหารมาก
<laughs> จินตนาการ
น้องเก็บเท้าพี่น้องเก็บล้ม
เดินระวังด้วยนะ เพราะว่าพื้นไม่เรียบนะครับ
มา ไม่มาโอ
อ่ะไป ตามน้องไปเลยค่ะทุกคนค่ะ
้ น้องจะพาไป
ตามพี่กับน้องมาเลย
อ๋อเจดีย์อุ้ย
เดี๋ยวพาทุกคนส่องหน้าต่างอีกมุมหนึ่งก่อนดีไหมอ่า นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ค่ะพี่น้องคะ งดงามทีเดียวนะคะ